โอ้ย พริกโคตรฉ่ำเลยคือแบบมองไม่เห็นแซลมอนแล้วนะจังหวะเนี้ย สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมกับน้องก็จะมากินแซลมอนภูเขาไฟโคตรพริกเลยจ้ะพริก 1,000 เม็ดเลย อย่าบอกว่าไม่ถึงนะ ล้นขอบเลยจ้ะทุกคน แล้วก็วันนี้จะมีสาหร่ายมาด้วยจ้ะมาแก้มแล้วก็ อันนี้อะไรนะ
บี
สลัดคอสไม่ใช่ baby cos สีสันน้ำนัวมากเลยจ้า มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้า ไปกินกันเลย เป็นไง
แซ่บ
แซ่บ ปลา
ล้น
โห ดูนะจ๊ะ คำโต มาก ชิ้นยาวเถือก เป็นไง สุดยอดบางทีก็ใช้สาหร่ายอ่ะห่อมั่งก็ได้ เอานี้ให้พี่หน่อย หวานแล้วก็แบบ คือละมุนอ่ะแซลมอนคือแบบมีมันแทรก คำแรกรู้เรื่องจ้ะ ลองห่อแซลมอนก็ได้ เนี่ยป้าแบบเอาลงไปอย่างนี้เลยฟึบ นี่เลยจ้ะ ห่อแซลมอนอย่างนี้นะจ๊ะ <laughs> ก็ ยัดเลย อร่อยนะ เผ็ดทุกคน คือแบบว่าไม่ได้กินนานแล้ว แบบโคตรพริกอะไรเงี้ยน้ำปลาร้าอย่างเงี้ย จำเหมือนจำความได้ คือแบบ สะใจมากเลย
โคตรใหญ่
เผ็ดอะปะ ทำให้มัน คือแบบพูดได้เลยนะมันมันมากเลยดูดิ เห็นปะ นี่ของฉัน ไปเลย สะใจ แต่เข้าอยู่นะ
ฮะ
แซลมอนแล้วก็กินกับผักอะไรเข้าอยู่เนาะ มันแบบ
ใหญ่มาก
มันหวานแล้วไปเจอกับน้ำพริกของเราอะแบบ เฮ้ยคือดีอะ เสียงรถใครมากันไหม ไม่เผ็ดเหรอ เผ็ดแต่ถ้ากินน้ำมันจะอิ่มเนาะ แต่ไม่ไหวมันต้องกินเลย เผ็ดแต่เราแบบมันสู้อะใจมันรักอะทุกคน
แบบนี้
อือหือ
แซลมอนจะหมดต้องกินผักไปก่อน
<laughs> คือแบบ ขอเคลียร์พื้นที่นะ <laughs> มองไม่เห็นว่าแบบมันเหลือประมาณกี่ชิ้นแล้ววะอะไรประมาณเนี้ย ยอมรับเลยแบบ อร่อยจริงแบบ คือเข้าใจไหมว่าทุกคน ถ้ากินแซลมอนใช่ไหม มันจะต้องแบบมีอะไรที่ให้เผ็ดไปเลยในความรู้สึกเรียมนะเรียมว่าถ้าเกิดกินแล้วแบบ ถ้าไม่เผ็ดเนี่ย บอกตรงเลยปาว่าเป็นไง
ไม่อร่อย
เลี่ยน เลี่ยนมาก เดี๋ยว ถ้าเรามีสาหร่าย ให้มากินกับแซลมอนอ่ะ มันเข้ากัน คือ ถ้าแบบมีกลิ่นคาวแซลมอนขึ้นมาเรากินสาหร่ายลงไปแบบ มันดับอะทุกคน <laughs> ดับ มันดับเลย ชีวิตดับเลยค่ะ ป้าแม่ของพี่อันใหญ่จังวะ
ไม่รู้ อันใหญ่ น้อย
อันนั้นให้สองเลย
ไม่เอาอะ
เผ็ดแล้วแบบ ชักจะไม่สู้ไงทุกคน <laughs> อยากจะใช้ ลิ้น เช็คฟันล่าตรงนี้ <laughs> ว่ามีอะไรแบบติดหรือเปล่า แต่ถ้ากัดของแข็งเราก็เทคนิคนะคะทุกคนใช้ลิ้นเช็คฟันหน้าได้เลย โอ้ยห่อดีกว่าวะ จังหวะเนี้ย อยากแบบรู้สึก นี่เลยจ้ะ ได้ แบบ เบิ้ลสองเลย รู้สึกน้ำมันแตก ลองดิ
เหลือครึ่งไหม
อร่อยมาก
สองอัน
มีอีกเหรอ อือหือ <laughs> มันเหมือนแบบว่า อีหลักอีเหลือมากเลยมันเผ็ดอ่ะทุกคนแล้วก็แบบยังไงอะ มาบวกกับเลี่ยนด้วยเนาะเมื่อกี้คืออันเลี่ยนมากเลยพี่ว่า เอาเลย เช็คฟันหน้า น่าเหรอ เอาจริงแซลมอนอะกินได้แค่แบบ อิ่มจริงๆแล้วชิ้นนี้ทุกคน450 บาทคือแบบชิ้นใหญ่แล้วแซลมอนคือราคาขึ้นมากเลย ถ้ากินคนเดียวไม่หมดก็เลยชวนน้องมากินด้วยจ้ะ กินน้ำแล้วเราจะได้จบคลิปกัน ทั้งเผ็ด ทั้งเลี่ยน เผ็ดขับปากมากเลย หูหือระเบิดหมดเลยเนี่ย เรียมกับน้องก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย